วันนี้ทีมงาน BK Metal Sheet จะพาท่านผู้ชมไปชมโครงการ U plearn ซึ่งเป็น Community Mall แห่งใหม่ เหมาะกับทุกไลฟ์สไตล์ U plearn Mall ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองหก อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี อยู่ฝั่งตรงข้ามมหาวิทยาลัยราชมงคลธัญบุรีนี่เองค่ะ โครงการนี้ใช้แผ่นหลังคาเมทัลชีทลอนมาตรฐานของทาง BK ส่วนของหลังคาทั้งหมดของโครงการนี้จะเลือกใช้เป็นสีดำ ลอนมาตรฐานเป็นลอน 760 หรือเรียกตามหน้ากว้างของลอน คือมีหน้ากว้าง 760 มิลลิเมตรนั่นเอง ลอนมาตรฐานมี 5 สันลอน ความสูงลอนอยู่ที่ 24 มิลลิเมตร ความกว้างสันลอน 25 มิลลิเมตร ส่วนท้องลอนมีสันเล็กๆ เป็นตะเข็บคู่ 2 เส้น เพื่อเพิ่มความแข็งแรง ลอนมาตรฐานเป็นลอนที่มีความสวยงาม มีความแข็งแรงทนทาน จึงเป็นที่นิยมเป็นอย่างมาก แม้ว่าจะมีลอนใหม่ๆออกมาสู่ท้องตลาดเป็นจำนวนมากก็ตาม แต่ลอนมาตรฐานก็ยังได้รับความนิยมตลอดต่อเนื่องเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้สำหรับใครๆที่สนใจหลังคาเมทัลชีทนะคะ สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทาง BK Metal Sheet สาขาใกล้บ้านท่านได้เลยค่ะ สามารถดูช่องทางการติดต่อสาขาต่างๆได้ที่รายละเอียด description ด้านล่างได้เลยค่ะ คิดถึงหลังคาเหล็ก คิดถึง BK Metal Sheet นะคะ ขอบคุณค่ะ